แล้วจะรักกันได้ไม่จริง
ปวดหัวแล้ว
ปฏิเสธ
ปวดหัวอีกแล้ววันนี้
เพราะวันนี้พี่อยู่ที่
ปวดหัว
Luxury Hall เอ้ย Lux Hall
หลังหอ
รักหอ
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างคะ
พูดผิดเลยเริ่มก็ผิดเลย อยู่ที่ Lux Hall มัน Luxu มาก ๆ พี่ มันรอนิดหน่อย ครับผม ก็วันนี้มาอยู่ที่ Lux Hall ครับ สยามพารากอนครับผม เป็นโซนใหม่ของทางพารากอนครับ เป็นรวม Luxury ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในโลก
เป็นโซนที่เหมาะกับเราเลยค่ะพี่พี
ชอบมากกินเลย
<laughs> เป็นไงคะพอลองได้แบบเห็นแบบแต่ละแบรนด์มารวมกันอยู่ที่นี่
ก็จริงๆก็เดินแบบพารากอนเนี่ยก็คือจริงๆเป็นห้างที่พี่เดินบ่อยอยู่แล้วครับผมแล้วพอยิ่งเพิ่มโซนตรงนี้เข้าไปอะไรเงี้ยพี่ว่าจริงๆแล้วเหมาะกับนักท่องเที่ยวทุกคนเลยนะที่มาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนเป็นศูนย์รวมจริงๆ แล้วก็ครบทุกแบรนด์จริงๆนะครับผมที่อยู่ในนี้ครับ
มันมีความพิเศษยังไงบ้างอะพี่
ก็จะมีโซนใหม่มีแบรนด์ใหม่ๆที่มาเปิดอยู่ใน Lux Hall ด้วยนะครับผมแล้วก็โซนต่างๆที่เราคุ้นๆกันเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยช็อปต่างๆก็ใหญ่
ก็จะยังก็เตรียมเจอพีพีที่นี่บ่อยขึ้น
อะไรนะ เจอพี่ได้ที่ Balenciaga
อ่า ไม่พลาดจริง
อะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์โปรดนะครับผมก็หลาย ๆ ดีไซน์ของทาง Balenciaga อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นดีไซน์ที่มัน unique มาก ๆ แล้วก็จริง ๆ เราก็ชอบอยู่แล้วด้วยในความแบบว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ของทาง Balenciaga เนี่ย
ใช่ค่ะ
อ้าวมีสาระเราเงียบกันเลย ก็อยากเห็นทุก ๆ คนรอบตัวพี่มีความสุขอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมเห็นไหมหนูเลี่ยงไปเรื่อย
พี่ว่าวงสามต้องมาแล้วล่ะพีพี
วงสองต้องมาแล้วหนูเลี่ยงไปเรื่อย
วงสามต้องให้พีพีแล้วล่ะ
หนูไม่รู้จริง ๆ พี่
ไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธพี่มั่นใจ
ไม่หลุดแน่นอน100%
โอเค
พี่พีเราเห็นพี่โอบอกว่าอยากให้เขาแบบมีไมค์บ้างอยากให้เขาได้พูดบ้างความลับของเราอะไรอย่างเงี้ย
พูดได้ก็พูดไปเลย พี่ไม่มีหรอกความลับพี่เป็นคนจริงใจ
หรือว่าถ้าพี่เขายังไม่สะดวกเราสะดวกเขาไหม
ความลับเขาเหรอครับ
เออ
ไม่เอา
เสียงทำไม
ไม่เอา
ไม่แลกเหรอไม่แลก
ไม่แลกแล้ว
ไม่แลก
ไม่แลกไม่แลก
ไม่แลก
อ๋อร้อน
คลาสสิก ไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธ
ไม่มีพิรุธเลย
ไม่มีพิรุธ
ไม่มีพิรุธเลย
พิรุธไม่มี
ตอนจริง
ไม่เป็นไรพิรุธไม่มีไม่มี การแสดงได้นาฏราชปีนี้ได้เลย
ได้เลยไหม
ได้นาฏราชได้
ได้ โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอโทษในส่วนของทาง
ช่องวัน
ช่องวันด้วยค่ะ
ช่องวันนิวส์นะครับ
โอเคครับ
อ่ะไปต่อนะ
ได้ไหมได้ไหม ได้ครับเอาเลย
อ่ะ insert ค่ะ
เดี๋ยวหนูช่วย
เออเนี่ยพี่กำลังจะถาม
insert ค่ะ
อ่ะพี่จ๋า
ครับ
อ่ะเดี๋ยวต่ออีกนิดนึง อ่ะพี่จ๋า25นี้เขารับปริญญาแล้วยังไงคะ
25นี้รับปริญญาแล้ว ดีใจด้วยครับผมได้ข่าวว่าได้เกียรตินิยมด้วย แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปแสดงความยินดีด้วย
เตรียมอะไรไว้ให้เขาบ้างคะเตรียมอะไรไว้ให้เขา
อะไรนะฮะ ก็จะเป็นบอลลู
อ่า
นยักษ์แปลอักษร
บอลลูนยักษ์
เล่นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เล่นแปลอักษรแล้วก็เป็นฝูงโดรน
เออ
ประมาณ1,000กว่าลำ
พี่เรามาลอยตัว
จากโดรน
จากโดน
พี่จะลอยตัวมาจากโดรน
เขาเป็นไงบ้าง
เขา
เขาพูดเชื่อได้ 100%
ก็ได้คุยกับเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็เตรียมแผนอะไรก็สามารถไปดูแบบตารางอะไรต่างๆอย่างเงี้ยผ่านทางBillkin
อ่าฮะ อ่าฮะ
Entertainment ได้เลย
อ่า
อืม
ก็สำหรับใครที่อยากจะไปแสดงความยินดีกับเขาก็ไปได้เลยครับ
อ่า
เขาต้องการกำลังใจ
อ่าพี่ให้พี่เป็นกำลังใจให้เขาไหม
อะไรนะครับ
เป็นกำลังใจให้เขาไหม
หนูก็พยายามเป็นกำลังใจให้เขาแต่ว่าไม่รู้ถึงเขาหรือเปล่า
ทำไมถึงคิดว่าไม่ถึงล่ะพี่เอาละ
แต่มีแต่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าแต่ว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหม ฟังเดี๋ยวล่ะ ไม่เดี๋ยวนี้ช่อดอกไม้ธรรมดาไปเขาหวังช่อเงินนะ
พอเงินเลยเหรอ
ช่อเงิน
1 ล้านบาท
คำ
แป๊บนึง
พูดพี่เชื่อได้ 100% นะ
พีพีมองผู้จัดการด้วยมองหน้าผู้
ให้เสร็จโอนคืนด้วย
ให้ยืมเป็น prop เหรอ
ไม่แล้วหนูเชื่อถือได้ใช่ไหมคำพูดนี้
100%
เราให้แน่ใช่ไหมล้านหนึ่ง
นะ
ให้ได้คือโอนคืนด้วย
ให้ยืมเป็น prop เหรอให้ยืมเป็น prop
ฮะ
ให้ยืมเป็น prop
ก็ให้ไปเลยอยากจะโอนคืนเท่าไหร่ก็โอน
อ่า อาจจะลงทุนมามากกว่า
คือจะให้
แล้วแต่
อ่า
จะให้เงินใช่ไหม
ไม่ให้เงินเหรออาจจะ
เอา
พี่อะล้านนึงเลยเหรอ
เออ
ไม่รู้
เป็นดอกไม้มันพับไงไปแกะยากเดี๋ยวให้มันสุดเลย
อ่า
แต่ว่ามีของเตรียมไว้ให้เราใช่ไหม
มีแล้วครับผม
ไปเนาะ25นี้
อะไรนะครับ
ไปนะเจอพีเนาะ
คิดว่าไปครับ ไปแล้วครับผม
ก็เคลียร์คิวไว้แล้วล่ะเนาะ
โอเค
ไม่รู้งานยุ่งมาก25
<laughs> เอายุ่งอีกแล้วยุ่งอีกแล้ว
งานไม่ยุ่งหรอ
แต่พี่บีบอกไม่
ล็อกไว้
ล็อก
ยุ่ง
ล็อกไว้อยู่แล้วพี่พีบอกล็อกไว้แล้ว
อยู่แล้ว ล็อกไว้หลายเดือนแล้วเนี่ย
อ่า โอเคขอบคุณครับ
อ๋ออะไรเนี่ย
มีความสุขจ้า
ทีนี้ก็มีนะ